สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันหยุดวันอาทิตย์ที่ 28 เมษายนนะคะ ทุกคนก็มาสรุปภาพรวมราคาทองคำสถานการณ์ราคาทองคำข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำและรายงานราคาทองประจำวันนี้ ภาพรวมทองคำสัปดาห์นี้ปรับตัวลงเป็นสัปดาห์แรก หลังจากราคาปรับตัวขึ้นต่อเนื่อง 5 สัปดาห์ โดยได้รับแรงกดดันจากแรงเทขายทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย หลังสถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลางระหว่างอิสราเอลและอิหร่านผ่อนคลายลง รวมถึงความกังวลเกี่ยวกับการเลื่อนเวลาปรับลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐเฟด ภาพรวมราคาทองในประเทศสัปดาห์นี้ปรับตัวลงรวม 750 บาทต่อบาททองคำ เงินบาทสัปดาห์นี้อ่อนค่าบริเวณ 37 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ เป็นปัจจัยชะลอการปรับตัวลงของทองในประเทศ สัปดาห์หน้า 29 เมษายน ถึง 3 พฤษภาคม มีรายงานตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตามอย่างเข้มข้น ประกอบด้วยการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐเฟด ซึ่งมีการคาดการณ์ว่าเฟดจะคงดอกเบี้ยนโยบายที่ระดับ 5.25 ถึง 5.50% ท่ามกลางเงินเฟ้อชะลอตัวและตลาดแรงงานสหรัฐที่ยังคงแข็งแกร่ง ส่งผลให้นักลงทุนมองว่าเฟดมีแนวโน้มเลื่อนการปรับลดดอกเบี้ยออกไปและอาจปรับลดน้อยกว่า 3 ครั้งในปีนี้ นอกจากนี้นะคะติดตามการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานประจำเดือนเมษายน โดยเฉพาะตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตร อัตราว่างงานรายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมง ซึ่งเป็นข้อมูลที่เฟดให้ความสำคัญนำไปใช้ประกอบการพิจารณาปรับลดดอกเบี้ย รวมถึงการเปิดเผยดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคจาก CB ดัชนี PMI ภาคการผลิตและภาคการบริการของสถาบัน ISM ตำแหน่งว่างงานเปิดใหม่และจำนวนผู้ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ แนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับได้อยู่ที่บริเวณ 2,320 ดอลลาร์ และ 2,310 ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะ จะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 2,300 ดอลลาร์ ด้านแนวต้านแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ 2,360 ดอลลาร์ และ 2,370 ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 2,380 ดอลลาร์ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองประจำวันนี้นะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันอาทิตย์ไม่มีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำจะใช้ราคาของวันเสาร์ที่ผ่านมา ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 40,850 บาท ขายออก 40,950 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% ซื้อ 40,113 บาท 36 สตางค์ ขายออก 41,450 บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันเสาร์และก็เป็นราคาของวันอาทิตย์นี้ด้วยนะคะ แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าสัปดาห์หน้านะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะ พร้อมข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำและรายงานราคาทองในทุกวัน ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม และพบกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ